ไปฮะ พึบพรึบ นี่แน่ บอกเลยว่า จี จี พอดีเป๊ะเลยครับ โอ้โหไซรัสคู่ด้วย จงตื่นไอ้หนู มาครับ rapidash ของเรา ยอมเลย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับ และในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการรีวิว deck แกลล็อปนะครับ กับโคทอยครับทุกคน ก็คือเจ้านี่เลยนะครับผม rapidash นะครับ กับ torkoal นะครับ หรืออ่านว่า torkoal ก็ได้นะครับ ผมก็แล้วแต่ถนัดเลยนะครับเพื่อนๆ ผมได้เอา deck นี้ไป test ในศึก เอ็ม เอ็ม นะครับผมทั้งหมด สิบ แมตช์นะครับทุกคน ผมชนะ หก แพ้ สี่ ครับเพื่อนๆ แต่ว่าตาที่ผมชนะ สาม ตาแรกนะครับทุกคน คือผมอ่ะไม่ได้ใส่ในส่วนของตัวเมนะ แล้วก็เลสนะครับทุกคนผมใส่เป็นลุงเบนไปครับเพื่อนๆ คือผมพลาดจริงๆนะ คือผมคิดว่าลุงเบนอ่ะน่าจะสามารถบวกตัว rapidash ex ได้ไง แต่จริงๆมันบวกไม่ได้นะครับทุกคน มันบวกได้เฉพาะ rapidash ธรรมดาเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ผมก็ไปอึ้งในแบบตาที่สามอ่ะ พอใช้แบบจีจีฮะ <laughs> ตีไปเอ้าเหลือเลือดสิบ เอาไหมไม่ตายอ่ะ เออผมก็เลยพลาดเลยนะครับทุกคน มันก็เป็นอะไรที่แบบอีกนิดเดียวเองนะครับผม <laughs> ผมก็เลยได้ใส่เลสมาแทนนะครับ แล้วก็เมมาแทนครับทุกคน ถ้าถามว่าสองใบนี้จากที่ผมเล่นไปอ่ะ work ไหมนะครับเพื่อนๆ ผมรู้สึกว่าเลสอ่ะมันปิด damage ไม่ค่อยได้ครับทุกคน มันเหมือนกับอีกนิดนึงอ่ะ อืม ก็ยังเหลืออยู่นะครับผม ผมก็เลยมองว่าจะใส่เลสก็ได้นะครับ หรือว่าใส่เจงเคฟก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคน เพราะการขยายเจงเคฟให้เนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราถูก one hit ไม่ตายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเลือดเราอ่ะไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าตัวแกลล็อปตัวเนี้ยตัวเลือดเขาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเองนะครับทุกคน เดี๋ยวยังไงเราดูเอฟเฟกต์การ์ดแต่ละใบกันเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวหลักของเราที่อยู่ทับหน้าก็คือ magby เราใส่มาสองใบครับทุกคน ตีไปนะแปดจี้ตัวหลังที่เป็น basic นะครับผม ตัวด้านหลังของเรานะครับก็จะมีในส่วนของตัวโพลิต้าสองใบเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเต่าหนึ่งใบด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเจอนกเหลืองนะครับ เราก็เล่นเต่าได้เลยครับทุกคน ถ้าเราเล่นคนแรกนะครับ เอา magby ตีแปะเต่าไว้ก่อนเนาะ อ่า แล้วพอเข้า turn หน้าแปะหนึ่งจี้ เอาขึ้นไปลุยเงี้ย ตีเจ็ดสิบ แต่เมื่อตีแล้วต้องดิจี้ไฟออกหนึ่งจี้ด้วยนะ ผมมองว่าตัวเนี้ยเป็นตัวล้มนกเหลืองที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคน และประโยชน์ของเขานะครับ ไม่ใช่แค่ล้มนกเหลืองเนาะ ส่วนฝ่ายตรงข้ามอ่ะมีเลือดเจ็ดสิบ หรือว่าเจ็ดสิบ ลงมาอาจจะเป็นในส่วนตัวอาชาโมก็ได้นะ หรือสวาบูนะครับผมก็มองว่าตัวเต่าไฟตัวเนี้ยก็สามารถตี one hit ตาย ฝั่งตรงข้ามก็เล่นลำบากเหมือนกันนะครับทุกคน ในส่วนตัวโพนิต้าเราเลือกเป็นตัวแบบใหม่เนาะแปะหนึ่งจี้ตีไปนะมี damage พื้นฐาน สิบ นะครับถ้าเราทอยที่หัวบวก damage อีกสามสิบ กลายเป็น สี่สิบ ครับเพื่อนๆ แล้วเมื่อเรา evo นะครับเป็นตัวแกลลอบ EX นะครับมีเลือดร้อยห้าสิบ แปะสามจี้ตีไป ร้อยสิบ damage ครับทุกคน แล้วเมื่อตีไปแล้วนะครับจะยิงแผงหลังฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง ตัว ยี่สิบ damage ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลย ค่า retreat สองครับทุกคน ถ้าเรานะครับสามารถเอาตัวแกลลอบขึ้นใน turn ที่ สอง ได้อาจจะ magby ตีไปปุ๊บแปดจี้โพลิต้านะครับแล้วก็แปดจี้จากที่โซนมาที่โพลิต้าเนาะถ้าเราเล่นคนที่สองอ่าพอใน turn ที่สองปุ๊บเราอีโวแกลลอบไปหนึ่งจี้ตีไปได้เลยนะครับทุกคนแบบนี้มันดีที่สุดแล้วครับเพื่อนๆ เราได้ใส่โปเกบอลนะครับ search basic มา สอง ใบนะครับผมได้ใส่เฟรมแพดนะครับดึงเอจีไฟมา สอง ใบโปรเซอร์รีเสิร์ชนะครับผมจั่วสองนะครับหกใบนี้เป็นสามัญของ deck นี้ครับทุกคน ผมเลือกใส่ Red Card มาตัดไม้ตัดมือฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผมเลือก X Speed มา หนึ่ง ใบครับ เนื่องจากว่าถ้าโพลิต้าเราขึ้นตัวหน้าเรามี magby ตัวหลังใช่ครับจะได้ถอยโพลิต้าลงมาเอา magby ขึ้นไปตี จะได้ไม่เสีย turn นะครับทุกคน เราได้ใส่นะในส่วนของตัวไซรัสมา สอง ใบด้วยนะครับผม คือจะมองว่าไซรัสเป็นสามพันก็ได้นะครับ หรือว่าจะมองเป็นว่าแล้วแต่ใครถนัดก็ได้นะครับทุกคน แต่ผมมองว่าการใส่ไซรัสสองมันดีนะครับ เพราะว่าตัวแกลลอบเราเจาะได้ไงทุกคน เพราะว่า damage เราไม่แรงมาก จนสามารถ one hit ฝั่งตรงข้ามตายเนาะ เราอาจจะไซรัสดึงกลับขึ้นมาฆ่าก็ได้นะครับทุกคน เราได้ใส่เลสมาหนึ่งใบนะครับมาปิด damage ครับเพื่อนๆ เราได้ใส่เมย์มาหนึ่งใบก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับทุกคน เพราะว่าบางทีถ้า magby เนี่ยขึ้นมา สอง ตัวนะ เราไม่ได้ใช้อีกตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับทุกคน เราก็เอาไปรีหาให้ได้ในส่วนตัวแกนลอบก็ได้นะครับเพื่อนๆถัดไปนะครับ Copycat Copycat ผมถือว่าดี บางทีมือเราอาจจะไม่ดีเลยนะครับทุกคน หรือว่ามันอาจจะดีในตอน turn หลังๆอย่างเงี้ย เราอาจจะ Copycat หาการ์ดที่เอามาเล่นใน turn หน้าแรก ๆ เลยก็ได้ครับ หรือ Copycat หาไซรัสแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคน deck นี้ผมมองว่าเก่งระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าอาจจะสู้พวกเมกาบาชาโมอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับชอบเกนลอบนะครับก็มาเล่น deck นี้ได้ครับทุกคน แต่ถ้าถามว่าทำไมผมอ่ะไม่เล่น deck นี้กับคิวคอนนะ ผมมองว่าตัวโปเกมอนมันค่อนข้างเยอะไปหน่อยครับผม แล้วมันมีโอกาสแบบว่าโพลิต้าขึ้นคู่กับคิวคอนหรือว่าโลคอนขึ้นกับเกนลอบอย่างเงี้ยมันทำให้เราเล่นไม่ได้เลยนะครับผมก็เลยจัดมาเป็นประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวยังไงไปดูในแมตช์กันเลยนะครับผมไปครับ ผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket อาร์ โอ วี ที เอฟ ที Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆ แต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆ มากมาย ยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมาก ทุนจดทะเบียนบริษัท ห้า ล้านบาท เปิดมากกว่า ห้า ปี โปรโมชั่นดีๆ สุดคุ้มและปลอดภัย และปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้น ลิงก์ Facebook Fanpage และ ไลน์ อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย ก้อยครับทุกคนได้ปั๊มจี้ทุกคน magby ฮะอุ้ยไม่ได้ว่ะ แต่เราก็ได้ตีก่อนนะคิดในแง่ดี เอาทะเลเหรอฮะ เอาทะเลไม่ตายด้วยดิ <laughs> ในแมตช์ที่หนึ่ง สอง สามต้องขออภัยจริงครับทุกคนตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าลุงเบนไม่สามารถใช้กับตัวแกลลอบ อี เอ็กซ์ ได้นะครับทุกคนเราต้องเปลี่ยนลุงเบนทั้งสองใบเป็นในส่วนของตัวเมนะครับกับเลสครับเพื่อนๆ turn ของฉันอุ้ยเลดการ์ด อย่าบอกนะว่าเราจะได้ magby ว้าวได้จริงด้วยเอ้ยยะ งั้นเราขอเลดการ์ดเลย <laughs> โอ้โหบนมือนี้ได้ใช้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยไม่แน่นะตานี้อาจจะ ชนะแบบสวยๆหรือเปล่าครับเนี่ย อือหือ ใช่ไหม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับผม ค่อยๆเล่นเนาะ ไม่ต้องรีบหรอกเรา ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ขอแป๊ะๆนะฮะ โอเค แต่หน้าเจอกันนะครับผมแกลลอบเอ้ย <laughs> ใช่ แกลลอบแกลลอบ อินจีดี นายโดน one hit แน่นอน ถ้าถามว่าจะเอาอินดีดี้หรือว่าจะเอากีราติน่าดิ ว้าว โอ้พอดีเลยฮะ โอ้เขาตียี่สิบนะ เธอเคยถามที่ฉัน ที่ฉันรักเธอ อยากจะรู้ว่าเพราะอะไร แอบไปคิดไปค้นไปจนมากมาย เอาใครดีอะทุกคน เอาอินดีดี้ไหม เนาะ เอาอินดีดี้ดีกว่า ผมว่า work กว่าจริงๆ ขอดูเธอหน่อย ตุ้ม <laughs> ผมจะใส่รัดทุกคนไม่มีอะไรเลย เอากีฬาเดี๋ยวกลัวเขายืนหน้าฮิวไง มันมีโอกาสอย่างนั้นสูงมาก ไอตัวนั้นอยู่ข้างหลังน่ะ น่าเอามาก <laughs> damage เราขาดไปสิบเนาะจะล้มกีฬาได้ อินดีดี้อีกตัวครับผม อืม จีจีฮะ บอกเลยว่าจีจี พอดีเป๊ะเลยครับโอ้โหไซรัสคู่ด้วยจงตื่นไอ้หนู มาครับ rapidash ของเรา ยอมเลย ไปกันต่อ โอ้ยแมคคาโก้ไม่ดีแล้วฮะแมคคาโก้มันได้แปดจีก่อนด้วย ผมต้องเลสก่อนทุกคน ต้องใช้อ่ะ มีอะไรก็ต้องปุ๊บปั๊บรับโชคแล้วฮะ อีโวไม่ได้นี่เสร็จแน่นอนนะแมคคาโก้ เต่าไฟผมเตรียมแล้วทุกคน อย่าอยู่เลยไอ้หนู อีโวได้ไหมครับไม่ได้นี่โดนแล้วนะ เฮ้ยลืมดูอะไรเอ่ยจั่วแล้วโอเค อ่า อีโวไม่ได้แน่นอนทุกคนเพราะเขาเล่นคนสองเนาะ อ่าตัดโอ้เสียดายนะครับผม อืม โอเคมีแจ้งเคปไหม โอ้ฮะ แสดง เอะ เออเขาอาจจะมีแมคคาโก้แต่เขาต้องการตัวที่อยู่ข้างหลัง โอ้โหได้ครับ เขาโชคดีนะ งั้นผมจะแปะตัวหลังไปเลยดีกว่า เพราะผมรู้ว่ายังไงเขาก็ ต้องเล่นแบบนี้แน่นอนอยู่แล้วไง นี่ ตีไว้ก่อนนะ แต่หน้าเราตีอีกแน่นอนครับทุกคน <laughs> อย่าเก็บมันไว้อย่า หยุดมันไว้โอ้ขโมยชี้ ไม่ได้ครับผมจีจีฮะ ว่าอีโวไม่ได้อืม โอเค เอ้า กาดี้วินดี้เหรอไม่เจอตั้งนาน สบายดีวะเพื่อน <laughs> กอดแฮนไว้ก่อนดีป่ะ กอดแฮนมันอืม อย่าบอกนะได้เต่าไฟอ่ะ วินดี้มันเลือดเท่าไหร่อ่ะร้อยห้าสิบป่ะ อืม คือถ้าผมแปะเต่าไฟนี่เขาจะ <laughs> เขาจะทำยังไงวะผมอยากจะรู้เหมือนกันนะ ลองดูไหมตัดเลย เฮ้ยจริงมันไม่ควรแปะเต่าไฟนะตรงๆอ่ะ อืมแต่ว่าลองดู เพราะมันก็เลือดเจ็ดสิบไง เต่าเราก็เจ็ดสิบอ่ะ อ่ะ เราก็เล่นเร็วได้นะ อืม เนี่ยอยู่ที่ว่าเขาจะมีแจ้งเคปหรือลงได้หรือเปล่าทุกคนแค่นั้นเลยครับ โอ้โชคดีถือว่าโชคดี ไงผมก็ขึ้นไปตีอยู่แล้วเพราะวินดี้มันต้องใช้ สามจี ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดใช้สามนะ อืม อืม เดี๋ยวลองดูทุกคน รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง ไปฮะเจ็ดสิบ damage เต่าขนองฮะเต่าขนอง ไอตัวนี้นี่ตบพวก baby ตบอะไรได้กระจายนะเต่าเนี่ย <laughs> หรือพวกร่างเออพวกบาชามอาชาโมอะไรพวกนี้ด้วยนะ อุ้ยแต่นี้ยากเหมือนกันนะ อืม ยากเหมือนกัน เท่าไหร่ฮะห้าสิบอะครับผม โอ้มีฮิว โอ้แย่แล้ว เราอาจจะแปะผิดหรือเปล่าครับเนี่ย ก้อยก่อน โอ้หัวโดน burn ว่ะ <laughs> ตาย turn ไหนครับเนี่ย แย่แล้วทุกคน ผมควรตีไหมเนี่ยเจ็ดสิบ ก็ไม่ควรนะ <laughs> แต่ผมเสี่ยวอาบาชาโมมามากเลย ถ้าบาชาโมมาน่าจะสู้ไม่ได้เลยตอนเนี้ย ต้องพอน้าวอย่าพึ่ง รอหน่อย <laughs> ให้โอกาสนิดนึง ผมว่าเจาะเอนเต้ดีกว่าทุกคน ว่าเจาะเอนเต้ work กว่า อืม แสดงว่ายังไม่มีอาจจะขาดทั้ง rare candy บาชาโมหรือเปล่า ไม่ตีด้วยฮะ อื้อหือได้ก้อยทุกตาเลย ไปเจาะเอนเต้ด้วย เจาะไก่ตัวเล็กมันทำอะไรไม่ได้ผมว่า อือหือ ขอก่อนเลยฮะ ไปฮะเฟรมแพด ถ้าเราอัดเขายี่สิบเราตีได้เท่านี้ เราไม่ชนะอยู่แล้วไง อืม ผมเอาตัวเนี้ย ยังไงต้องเอาเอนเต้ขึ้นมา โอเค ถ้าเขาแปะเจ๊งเคฟเราก็เอาได้อยู่ทุกคน อืม ทีนี้หัวจี้เขาไม่น่าพออะถ้าเขาอีโวได้ก็จี้ไม่น่าพอนะ อ่ะฮะ โอเคครับ จีจีครับผม ไปฮะ ลุงเบน ไปปึ๊บ เท่ๆไปครับผม อ้าว งานเข้าลุงเบนไม่บวกนี่หว่า เออว่ะ <laughs> ต้องเอาออก <laughs> โอ้เราเจอไฟฟ้าครับทุกคน อ่ะ เราอย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บ อ่ะ ผมว่าจบละ นกเหลือง จ้าเอ สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดี สวัสดี โอ้ไงก็ได้โพนิต้าทุกคน อือหือ ได้โพนิต้าแล้ว ถ้าถามว่าใช้ไหมใช้นะ ผมจัดการ์ดในมือด้วย ไป พวกนายอย่าพึ่งเลย ปึ๊บปึ๊บก่อนสิ ว้าว ว้าว โอเค ดีกว่าเดิม เราขอแปะที่นายก่อนเลย เต่าขนองศึกของเราครับผม ไป วันนี้เหมือนมันมาโชว์เต่าเลยนะ เต่าได้โชว์เยอะมากเลยว่ะ เออ แปลกใจมากเลย ทอเก้า เอาอะไรลงมาดีจ้า <laughs> ถ้าเขาถอยนกเหลืองนี่ผมไอ้นี่เลยนะ ผม ผมแปะเกนหลอบต่อนะ เออ แต่ถ้าเขาไม่ ไม่ถอยนะ ผม ไอ้นั่นต่อ อุ้ยชาปูโกโก้ ชาปูโกโก้ กลายเป็นโกโก้ครันช์ อืม มันคิดได้หลายอย่างเลยว่ะ อืม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ผมว่าเราคิดไม่ยากแล้ว อ่า ถ้าถามว่าผมจะแปะเลยไหม ผมขอแปะเลยแล้วกันทุกคน เออ ผมว่าได้ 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 ฆ่าไปก่อน ไม่เรามีไซรัสไง เราไปยืน ด็อกแดก ด็อกแดก ได้อยู่นะจริงๆ อ่าฮะ เรามีจังหวะไซรัสอยู่เพื่อนๆอืม คือถ้าเราไม่อีโวเราถอยได้นะ แต่เราเลือกอีโวไป ผมมาอู้ผม ผมมองผมไซรัสแน่นอนทุกคน ผมแปะก่อนนะตีฮะ โอเค เขาเห็นว่าเรามีจี้หนึ่ง เขาจะคิดว่าในมือเรามี Flame Pad อีกอันไหม อย่า red card เลยขอร้อง อ่า อย่า red card นะ สวยสวยเลยเนี่ย ช็อตเนี้ย โอ้โห เต่ามันโชว์มากเลยทุกคน โชว์จริง ผมยอมรับเลยเต่าโชว์จริง อืออย่างไว ไปฮะ พึบพรึบ นี่แน่ ว้า โอเคนะสวยนะ เออ ผมว่าตานี้สวยหลังจาก <laughs> นี่เราไม่เราเปลี่ยนลุงเบแล้วนะทุกคนเราเปลี่ยนนะ <laughs> แต่ยังไม่ได้โชว์พวกนั้น เหมือนเดิมครับผมแผนเดิมเลยทุกคน เอาอย่างนี้ป่ะ เจอใครเอ่ยจ๊ะ โอ้ รู้มือฮะรู้มือ <laughs> อืม ขอเป็นโพนิต้าได้ไหมครับผม ผมน่ะเหนื่อยใจอ่ะ <laughs> โอ้ทำไม เราต้องพึ่งเต่าน้อยทุกตาเลยทุกคน จริงๆเนี่ยเราพึ่งเต่าทุกตาเลยเพื่อน เต่า <laughs> เต็มที่เลยฮะ โปเกบอลโปเกบอล โอ้ยิงได้ เอายิงได้ก็ตายเลยเนี่ย อืม ผมอยากเอาแกลลอบมาสู้อ่ะ แกลลอบมันพอดีเลยนะ เปลี่ยนหน่อยก็ดี ผมผมว่าเปลี่ยนดีกว่า คือมันมันเอ็กซ์ปีมันก็สำคัญแต่มันไม่มีโพนิต้าลงไปเลยไง มันมันแย่นะ อ่ะ โอเค ถ้าอย่างเงี้ย มีโอกาสลุ้นทุกคน เราอาจจะค่อยตามหา Flame Pad ที่เหลือ แต่ตอนนี้ผมขอก่อนเลยฮะ นี่นะเต่างอย ผมจะไซรัสนะ เดี๋ยวผมหาก่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย โอ้เขายอมอ่ะ เด็กเขาแพ้ทางเรา อู้เต่าแม่ง เอ็ม วี พี มากทุกคน เจอพืชเป็นอะไรเอ่ย ไคลอสเหรอ โอ้โห ฮัลโหลเต่าไฟอยู่ไหนอะ <laughs> เอ้ยแต่เราเอาโพนิต้าน่าจะดีกว่านะ อืม อัดแบบจุ้งๆเลยอะ เขาเสียเปรียบเรื่องจี้เลยทุกคน ผมว่าต้อง Professor Research ครับ อืม Professor หรือจะเลือกตัว อุ้ยผมว่าแกลลอบผมว่าต้องใช้ครับ เผื่อได้โปเกบอลไง เออ โพนิต้า โพนิต้าอย่างเดียวเลย โพนิต้า จงออกมา โอเค มันต้องแบบนี้สินาย ตีแป๊ะแป๊ะ ตาหน้าเจอกันวัยรุ่น อือหือ เราอีโวแกลลอบได้ ผมว่าเราน่าจะต้องจั่วก่อนเนาะ อืม ถ้าถามว่าจะ copy cat ไหมเหรอ ยังไม่ต้องก็ได้มั้ง โอ้โห น่าสนใจนะ กี่ใบเนี่ย เจ็ดใบทุกคน เจ็ดใบ อืม เหลือหกละ มี อ๋อ น้ำมาปั๊มจี้ทุกคน เขามาปั๊มจี้ เขาต้องแปะให้ตัวนี้ก่อนนะ เป็นเมกาเหรอฮะ เฮ้ย หรือผมจะหาไซรัสไปเลยทุกคน อืม จริงเราหาไซรัสได้เลยนะ ผมมองว่าหาไซรัสดีกว่าเพื่อนๆ หาไซรัสกันทุกคน ยังไงเขาถอยอยู่แล้วอะ ไซโอ้ได้ทุกคน โอเค อืม magby ลงไปก่อน ถ้าเขา rest card เราก็จะแย่ๆหน่อยเนาะ แต่ถ้าไม่ rest ผมบอกเลยว่า บันเทิงฮะ เออ เราเอาตัวไหน เราเอาตัวนี้แล้วกัน แต่ข้อเสียของการลง magby คือจะไม่มีเอามาวนกับเมย์ แต่ว่าไซรัสได้ ผมว่าไซรัสได้ ยังไงก็ต้องถอย เอารีฟิเอาเอาตัวนี้มาปั๊มเหรอ จีจีครับผม จงตื่น เรียบร้อยครับเพื่อนๆ <laughs> ไปฮะ จีจีครับ นี่ยังไม่ได้ใช้เมย์นะ <laughs> เลสก็ยังไม่ได้ใช้ โอเคครับทุกคนก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเต่าไฟของเรานะครับเป็น เอ็ม วี พี มากๆเลยเพื่อนๆ <laughs> มันสามารถขึ้นไปตบได้หลายตัวเลยนะครับทุกคนส่วนตัวแกลลอบนะครับผมก็มองว่าเขาเนี่ยแหละตีไปก่อนหนึ่งฮิตนะครับแล้วก็ค่อยไซรัสดึงขึ้นมาค่ายง่ายผมมองว่าการเล่นแบบนี้น่าจะง่ายสุดสำหรับเด็กนี้แล้วครับทุกคนส่วนในสามตาแรกนะครับผมผมต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งเลยนะทุกคนผมใส่ลุงเบนไปครับผมก็มองเป็นว่าลุงเบนอ่ะเป็นเมย์กับเลสแล้วกันทุกคนแค่นั้นเองครับผมต้องขออภัยจริงๆครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ <laughs> แต่อีกสามตาที่เหลือเราก็ใส่ถูกแล้วนะเออมาแก้กันทันนะครับผมไม่งั้นนะไม่รู้แบบจะใส่จนไปถึงขนาดไหนนะครับแต่ผมก็เลยมองว่าในส่วนของเมย์กับเลสเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นสำหรับเด็กนี้มากจนเกินไปเนาะแต่ถ้าถามว่าใส่เมย์ดีไหมดีใส่เลสดีไหมดีแต่ถ้าเปลี่ยนออกไปได้ไหมผมก็มองว่าได้นะครับเพื่อนๆถ้าถามว่าควรเปลี่ยนเป็นอะไรผมก็มองว่าน่าจะเปลี่ยนไปเจ้งเคฟนะอืมขยายไปก่อนอย่างเงี้ยทุกคนเวลาฝ่ายตรงข้ามตีมาเงี้ยก็มีโอกาสตายยากขึ้นนะครับผมผมมองว่าควรแปะเป็นแจ้งเคฟครับเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของตัว แกลล็อป EX นะครับที่เขาให้ Attack มาค่อนข้างน้อยนะหนึ่งร้อยสิบเองเนี่ยผมก็มองว่าฝั่งเราอ่ะมีเจาะหลังด้วยไงทุกคนเขาอาจจะต้องการให้เราอ่ะไปเจาะหลังใส่ตัวหลักของฝ่ายตรงข้ามที่ขึ้นมาตีเราใน turn หน้าก็ได้นะครับผมพยายามลดเลือดเขาไปก่อนเราจะได้แบบเลสขึ้นมาตีปิดแบบนี้นะครับทุกคนแต่ผมก็มองว่าตีไปก่อนแล้วไซรัสปิดงานน่ะน่าจะง่ายกว่านะครับเพื่อนๆโอเคครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Victory ทีนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ